วันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับข้อสังเกตเกี่ยวกับค่ากลางชนิดต่างๆกันนะคะนักเรียน อ่า อย่างเช่นข้อแรกเลยของเราข้อสังเกตข้อนี้ข้อที่หนึ่งก็จะบอกว่าข้อมูลชุดเดียวกันชุดใดๆนะคะ เป็นข้อมูลชุดเดียวกันเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าค่าของ arithmetic mean geometric mean แล้วก็ harmonic mean จะมีค่าเรียงลำดับกันลักษณะแบบนี้ก็คือ arithmetic mean ก็คือ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะมากกว่าค่าเฉลี่ยเลขาคณิต แล้วก็จะมากกว่าค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิกเรียงตามลำดับการลักษณะแบบนี้ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ถ้าข้อมูลเป็นข้อมูลคุณภาพ ค่ากลางเนี่ยเราสามารถหาได้จากการใช้ฐานนิยมเท่านั้น ข้อมูลคุณภาพนะ ค่ากลางจะใช้ฐานนิยมเท่านั้น เช่น เช่นอะไรคะ เช่นอาชีพ อาชีพครู อาชีพค้าขาย อาชีพพนักงานบริษัทลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สาม ข้อมูลชุดหนึ่ง นะคะ ข้อมูลชุดใดชุดหนึ่งเนี่ย ถ้ามีข้อมูลบางค่าที่สูงหรือต่ำกว่าข้อมูลอื่นๆมากๆ เช่นอาจจะเป็น หนึ่ง ห้า เจ็ด ยี่สิบ สามสิบสอง เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีตัวหนึ่งโดดไปที่ หนึ่งหมื่น หน้าตาแบบนี้เราจะใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตไม่ได้ เพราะมันจะคลาดเคลื่อนมากๆ แต่เราสามารถใช้มัธยฐานหรือฐานนิยมได้ มันจะไม่คลาดเคลื่อนนะคะ กรณีที่มีเลขโดดไปมากๆ หนึ่งตัวเลข ลักษณะแบบนี้ หนึ่ง หรือว่ามากกว่าหนึ่งตัวเลขก็ได้ นะ ต่อไป ข้อที่สี่ ในกรณีที่ข้อมูลมีการแจกแจงความถี่เป็นอันตรภาคชั้นแบบเปิด ถ้าอันตรภาคแบบชั้น ชั้นแบบเปิดเนี่ย เราหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตไม่ได้ เพราะอะไรคะ ไม่สามารถหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้ เนื่องจากว่าชั้นนั้นเนี่ยเราไม่มีตัวแทนชั้น ตัวแทนชั้นนั้นถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าชั้นนี้บอกว่าน้อยกว่าสาม น้อยกว่าสาม ในที่นี้อาจจะเป็น ลบสามพันก็ได้ ซึ่งมันไม่รู้ว่าค่าที่น้อยกว่าสามเนี่ย ตัวแทนชั้นจะเป็นเลขอะไร ปกติเราจะใช้จุดกึ่งกลางชั้นในแทนแต่ละอันตรภาคชั้นใช่ไหม พอเราไม่รู้เนี่ยเราก็ไม่สามารถใช้ได้ ก็เลยไม่สามารถหาค่าเฉลี่ยคณิตได้ แต่มันจะสามารถหาฐานนิยมกับมัธยฐานได้ตามปกตินะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเขาบอกว่าข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่ โดยมีขนาดของอันตรภาคชั้นไม่เท่ากัน ความกว้างไม่เท่ากันนั่นเอง ทำให้การคำนวณหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแล้วก็ฐานนิยมเนี่ยคลาดเคลื่อน นะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตกับฐานนิยมเนี่ยคลาดเคลื่อนไปบ้างแต่ใช้ได้นะ แต่ สำหรับมัธยฐานไม่มีผลกระทบนะคะ สามารถหามัธยฐานได้เลยปกติ เพราะว่ามัธยฐานเวลาเราหาเราก็ใช้การหาเทียบ เทียบจากตำแหน่งของเขาอยู่แล้ว โอเค ต่อไปข้อที่หก ข้อที่หกบอกว่าถ้าข้อมูลมีการแจกแจงปกติ แจกแจงปกติก็คือโค้งเป็นรูปลักษณะระฆังคว่ำปื๊ดโค้งมาลักษณะแบบนี้ สมมาตรกันทั้งสองข้าง ตรงกลางของเขาก็จะคือ x bar และก็โหมด แล้วก็ median เท่ากันทั้งสามตัวเลยนะคะ กรณีที่แจกแจงปกตินะ แจกแจงปกติหน้าตาตัวนี้นี่ไง mean median แล้วก็โหมดมีค่าเท่ากันสำหรับข้อมูลแจกแจงปกติ ซึ่งแจกแจงปกติหน้าตาเป็นไง ก็หน้าตาดังรูปนี้เลย รูปนี้คือแจกแจงปกตินี่ โค้งสองข้าง เท่ากัน ตรงกลางจะเป็นค่าเฉลี่ยคณิตมัธยฐานแล้วก็ฐานนิยม ต่อไป ข้อที่เจ็ดนะคะ ถ้าข้อมูลมีลักษณะการแจกแจงในลักษณะเบ้ขวา เบ้ขวาเป็นแบบนี้ นี่ขวามือของเราใช่ไหม ขวามือของเรามันแบนทางขวา แบนทางขวาก็คือเบ้ขวานั่นเอง นี่เรียกว่าเบ้ขวานะคะ ถ้าเบ้ขวาสูงที่สุด จุดที่สูงที่สุดเลย จุดที่สูงที่สุด คือฐานนิยม นี่ จุดที่สูงที่สุดคือฐานนิยม มัธยฐานก็ชื่อตามเขาเลยก็คือจะอยู่ตรงกลางข้อมูล ตามจำนวนข้อมูล มัธยฐานอยู่ตรงกลาง แล้วก็ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็จะเป็นตัวด้านนี้นะคะ ถ้ามองจากรูปนี้ มองจากแกนตัวนี้นะ แกนค่า x แกน x แกน y ธรรมดาเนี่ย ค่าทางนี้ก็จะเป็นค่าบวกใช่ไหม ค่านี้ก็เป็นค่าลบสมมติรูปหน้าตาเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นค่าที่มากที่สุดก็คือ mean หรือว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิต รองลงมาก็มัธยฐาน median แล้วก็ตัวสุดท้ายที่น้อยที่สุดก็คือโหมด ก็จะเป็นไปตามตัวนี้นะคะ ที่เขาให้มาก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะมากกว่ามัธยฐานแล้วก็มากกว่าฐานนิยมจะอยู่จะอยู่กันรูปลักษณะแบบนี้สำหรับเบ้ขวา นักเรียนจำง่ายๆก็คือฐานนิยมจะอยู่จุดสูงสุด แล้วก็มัธยฐานก็จะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแค่นี้ ต่อไปข้อมูลมีลักษณะเบ้ซ้ายทำนองเดียวกัน เบ้ซ้ายนะคะ เบ้ซ้ายก็จะเป็นยังไง เบ้ซ้ายก็จะเป็นโค้งที่แบนทางด้านซ้าย นี่เบ้ซ้าย ด้านนี้ด้านซ้ายมือของเราแบนทางด้านซ้าย จุดสูงสุดคือฐานนิยม นี่ฐานนิยมตรงกลางมัธยฐาน แล้วก็ค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นั้นเราก็สามารถที่จะดูได้นะ หน้าตาแบบนี้ ฐานนิยมอยู่ขวามือสุดก็แปลว่าฐานนิยมมากสุด มัธยฐานรองลงมาแล้วก็ค่าเฉลี่ยเลขคณิตน้อยที่สุดนะ ก็จะจัดรูปได้หน้าตาอย่างนี้ มีน้อยกว่า มีเดียน แล้วก็มีเดียนก็น้อยกว่าโหมดนั่นเอง ส่วนตัวถัดไป ข้อที่เก้า ถ้าข้อมูลมีการแจกแจง เป็นจำนวนมากๆเลย แล้วก็มีการแจกแจงความถี่ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับโค้งปกติ แต่ว่ามันไม่ปกติอะ มันอาจจะเบ้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ โค้งแบบนี้ อ่ะ เบ้ข้างนี้นิดหน่อย นะคะ เบ้ไม่มาก กรณีที่เบ้ไม่มากเนี่ย ความสัมพันธ์สำหรับค่ากลางทั้งสามค่าเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือ mean ลบโหมด mean ลบกับโหมดจะเท่ากับสามเท่าของ mean ลบด้วย มัธยฐาน สังเกตง่ายๆนะ mean ลบโหมด ลบโหมดก็คืออยู่ไกล ใช่ปะ อยู่ไกลเป็นสามเท่าของ mean ลบกับ median นั่นเองนะคะ อันนี้จำง่ายๆ จำตามรูปนี้ก็ได้คือ ไอตัวที่ลบไกลๆกว่ากันเนี่ย มันก็จะมีค่ามากกว่าตัวที่ลบใกล้ๆอยู่สามเท่าแค่นี้ นะ ต่อไปข้อที่สิบ ข้อที่สิบบอกว่ามัธยฐานและฐานนิยมเราสามารถหาได้จากกราฟ ที่เราเรียนไปแล้ว นะคะ จำได้ไหม แต่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตทำไม่ได้ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตไม่สามารถหาได้จากกราฟ แต่ประมาณได้จากการคำนวณความสัมพันธ์ระหว่างค่ากลางก็คือคำนวณลักษณะแบบนี้ก็ได้ นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างค่ากลางของข้อมูลนั่นเองนะคะ อ่ะ ตารางตัวนี้ก็คือ บอกคุณสมบัติของแต่ละตัวปกติเลย ค่ากลางของข้อมูลและก็การใช้ค่ากลางของแต่ละตัว อันแรกคือค่าเฉลี่ยคณิต ค่าเฉลี่ยคณิตก็คือเป็นการใช้ค่ากลางในกรณีที่ข้อมูลแต่ละตัวมีค่าใกล้เคียงกัน หรือข้อมูลชุดนั้นสามารถใช้ค่ากลางได้ทุกชนิด ค่าเฉลี่ยคณิตก็จะเป็นค่ากลางที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ข้อมูลจะต้องเป็นอันตภาพชั้นแบบปิด ถึงจะใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้ อันที่สองต่อมามัธยฐาน มัธยฐานเนี่ยจะเหมาะกับข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่และความกว้างของอันตภาคชั้นไม่เท่ากัน หรืออันที่สองมีค่าใดค่าหนึ่งต่างจากข้อมูลตัวอื่นมากๆ เช่นเป็นเลขโดดเมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างว่ามีเลขใกล้ๆกัน สิบ ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็ไป หนึ่งหมื่น อันนี้ก็จะใช้มัธยฐานเป็นค่ากลางได้ดีกว่าตัวอื่น ต่อไปข้อที่สามก็คือข้อมูลนั้นมีการแจกแจงความถี่เป็นอันตภาคชั้นแบบเปิด ถ้าเป็นแบบเปิดนี่ก็ใช้มัธยฐานได้เลย นะคะ ฐานนิยมก็ใช้แบบเปิดเช่นเดียวกัน กรณีที่ข้อมูลมีเป็นอันตภาคชั้นแบบเปิดสามารถใช้ฐานนิยมได้ หรือ ที่ใช้ที่ดีที่สุดก็คือข้อมูลเป็นข้อมูลคุณภาพ นะคะ แล้วก็กรณีที่ข้อมูลมีค่าใกล้เคียงกัน และก็มีความถี่ซ้ำกันมากๆนะ มีตัวข้อมูลเหมือนกันมากๆ เราก็จะใช้ฐานนิยมได้ดี ตัวต่อไปสำหรับค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิก สำหรับค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิกนั้นก็คือข้อมูลจะมีลักษณะหน่วยเป็นอัตราส่วน เช่นระยะทางต่อเวลา จำนวนของต่อจำนวนเงิน เช่นกิโลกรัม กิโลกรัมต่อบาทอะไรประมาณนั้น ห้า บาทต่อกิโลกรัมอะไรประมาณนี้เหมือนกัน อ่ะ ต่อไปค่าเฉลี่ยเรขาคณิต ก็จะเป็นข้อมูลที่มีลักษณะการเรียงตัวเหมือนลำดับเรขาคณิตมีการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ตัวสุดท้ายคือค่ากึ่งกลางพิสัย ตัวค่ากึ่งกลางพิสัยตัวนี้ก็คือเป็นการคำนวณค่ากลางข้อมูลอย่างคร่าวๆ ใช้ความรวดเร็วในการคำนวณ ไม่ต้องการรายละเอียดเยอะมากนะคะ ก็จะใช้ค่ากึ่งกลางพิสัย โอเค อ่า สุดท้ายของเราเป็นเรื่องของสมบัติที่สำคัญของค่ากลางของข้อมูล สมบัติที่สำคัญมีอะไรบ้าง อ่า อันนี้คืออะไรคะ ซิกมา ซิกมา สัญลักษณ์แทนซิกมา ซิกมาของค่าคงที่ i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n ของค่าคงที่ c ก็จะเท่ากับ c คูณด้วย n ใช่ไหม อันนี้ปกติของเรา แต่ซิกมา x bar ซิกมา x bar คืออะไร เอา x bar ทั้งหมดทุกตัวมารวมกันก็ n คูณ x bar อันนี้คือธรรมดานะคะ แต่ถ้าต้องการซิกมา x แตกต่างกันนะ ซิกมา x ซิกมา x ของเราเกิดจากอะไร เกิดจาก x bar เท่ากับซิกมา x หารด้วย n เพราะนั้นเราก็คือซิกมา x เกิดจาก n คูณด้วย x bar นั่นเอง ต่อไปอันที่สาม อันที่สามของเราตัวนี้คือ คืออะไรคะ นี่คือสมบัติของเขาว่าถ้าเป็น xi ข้อมูลทุกตัวใดๆ เอาไปลบกับค่าเฉลี่ยเลขคณิต หาผลรวมออกมาจะได้เท่ากับศูนย์เสมอนะ ตัวนี้นะของเราสมบัติ แล้วก็ข้อสี่ ข้อสี่กับข้อห้าก็จะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือ ตัวเลขที่เอามาลบกับข้อมูลทุกตัว ค่า a ที่เอามาลบกับข้อมูลทุกตัวแล้วยกกำลังสองบวกกันทั้งหมด จะมีค่าน้อยที่สุดเมื่อ a ตัวนั้นเนี่ยคือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั่นเองนะคะ อันนี้จะมีค่าน้อยสุด แล้วก็ทำนองเดียวกันถ้าอยู่ในรูปของลบกันยกกำลังสองนะ ตัวนี้ a คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต แต่ถ้าอยู่ในรูปของค่าสัมบูรณ์ ตัวที่มันลบแล้วก็ได้ค่าน้อยที่สุดก็จะเป็นมีเดียนนั่นเองนะคะ อ่า สุดท้ายข้อที่หก ข้อที่หกไม่ได้บอกอะไรเรามากมาย เขาบอกแค่ว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเราจะอยู่ระหว่างค่าต่ำสุดกับค่าสูงสุดของข้อมูลนั้นนั่นเองนะคะ ง่ายไหม สำหรับเรื่องของค่ากลางข้อมูล ส่วนที่เหลือเป็นแบบฝึกหัดก็ลองไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ